สวัสดีค่ะ Jessy Folk มาแล้วนะคะวันนี้เพจเจี้ยวแจ้วบทกวีฟังดนตรีสดนะคะ
สวัสดีครับ ครับผม ฟังดนตรีสดครับ
จากเพจนี้เข้าไปกดไลค์กดแชร์ กด love กดอะไรก็ได้ให้เราด้วยนะคะ เข้าไปดูกันนะคะในเพจนะคะ
ครับ
ใน YouTube ก็มี YouTube กับ Jessy Folk นะคะเนี่ยวันนี้ก็บทกวีที่พี่เจจะนำมาอ่านให้ฟังนะคะ มันก็จะหวานๆเศร้าๆสไตล์เดิมนะแต่ก็มีลีลาในการที่จะอ่านให้สื่ออารมณ์ความรู้สึกนะคะ แล้วก็ยังจะมีเพลง เพลงวันนี้ก็จะเป็นเพลงของ Don Williams Country เลย วันนี้บังเอิญว่าชอบเพลงนี้ทั้งความหมายแล้วก็ทางเมโลดี้ด้วยนะคะ แต่พี่เจสก็มาทำใหม่ เขาก็ร้องไปเศร้าๆซึ้งๆอ่ะ เราจะซึ้งอย่างเขาไหมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอเค เดี๋ยวลองลองฟังดูลองฟังบทกวีก่อนนะคะ วันนี้เนาะค่ะ หลับตาลงตรงนี้ดีเหมือนขวัญ ลืมคืนวันก่อนเก่าเหงาหงอย ถ้าเหนื่อยนัก พักพิง อิงปุยปอย กับเมฆน้อย ลอยลิ้ว ปลิวตามลม ขวัญเคยยิ้ม เย้ายั่วให้หัวร่อ จู่ๆก็นิ่งซึม โศกสม ไม่เอื้อนเอ่ย เหมือนเหงา เศร้าสม สองแก้มพรม น้ำนองจากสองตา ขวัญเงียบหายใจสั่นหวั่นไหว ขวัญเป็นใครยายจิตคิดห่วงหา ขวัญเอ๋ยขวัญ ขวัญน้อย กลอยตา ขวัญแก้วตา ใช่ใคร ใจฉันเองโอ้ยใจมันเศร้าใจสร้อยจริงๆ หดหู่มากๆนะคะ ก็ถามใจตัวเองเป็นอะไรไปเหรอขวัญ ทำไมมันเศร้าขนาดนี้นะคะ โอเค แล้วก็จากมาก็จะมีเพลงละค่ะนี่ของ Don Williams เขาก็ Time นะคะ หนึ่งเก้าเจ็ดหก แล้วก็จะตอน หนึ่งเก้าเจ็ดหก ก็เป็นเป็น original ใช่ไหมคะ แล้วก็ตอน หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด เขาก็มาจับร้องคู่กันกันกับ Donna Fargo เสร็จแล้วก็เลยยกให้ Donna Fargo ไปออกอัลบั้มอีกทีนึงตอน หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด พี่เจสก็ชอบทั้งสองสไตล์เลยนั้นเขาก็ทำเป็นออกสตริงไปเลย ส่วนอันนี้ Don Williams เขาก็ยังทำเป็นเป็นโฟกอยู่นะคะ พี่เจสก็อยู่ตรงกลางนะ เราสองคนก็จะจะว่าเศร้าก็ไม่เศร้า สนุกก็ไม่สนุก ไม่รู้ว่ามันเป็นอารมณ์ผสมผสานลองฟังกันดูนะคะ Time Something alright Some people crawl, some people don't even move at all. Some roads lead forward, some roads lead back. Some roads are bathed in light, some are in fearful black. Time, oh time, where did you go? Time, oh you go, time, where did you go? Sometimes I'm satisfied, sometimes I'm not. Sometimes my face is cold, sometimes it's hard. Sunset I love, sunrise I cry, and midnight I'm in between and wondering why. Time, oh time, where did you go? Time, oh good, time, where did you go? Sometimes I'm satisfied, sometimes I'm hot, sometimes my face is cold, sometimes it's hard. Sunset I love, sunrise I cry, and midnight I'm in between and wondering why. Time, oh time, where did you go? Time, oh you go, time, where did you go? Time, oh time, where did you go? Time, Time นะคะ ช่วงเวลาดีๆมันหายไปไหนแล้ว เคยมีรอยยิ้ม ตอนนี้มันไม่มีแล้วใช่ไหมช่วงเวลานั้น เพลง Don Williams เขาร้องเอาไว้เฮ้ยมันเศร้ามากแล้วก็ช้านุ่มๆ soft ๆพี่เจสพยายามแล้วนะ แต่มันไม่ได้พี่เจสก็บอกพี่บอยเดี๋ยวจะต้องช้าลงช้าลงบอกตัวเองตลอดเวลานะเฮ้ยแต่มันไม่ได้ มันจะได้แบบจังหวะประมาณนี้พี่เจสคือมันติดไปแล้วจังหวะประมาณนี้ โอเคขอบคุณมากนะที่เข้ามาฟังกันนะคะ Time ของ Don Williams วันนี้ถ้าชอบกดไลค์
กดไลค์
ใช่กดแชร์
กดแชร์
ถ้าแคร์กันก็กดติดตามนะคะ
ติดตาม
เข้าไปดูในเพจเจื้อยแจ้วบทกวีฟังดนตรีสดนะคะ หรือว่าใน YouTube ก็ได้ใน YouTube พี่เจสก็ไปขึ้นไว้เราก็พิมพ์ว่า Jessy Folk ชื่อวงของเราก็จะเจอหลากหลายเพลงเยอะแยะเลยนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามกัน วันนี้ฝันดีนะคะกับ Time บ๊ายบาย